<laughs> ตลกอ่ะขำตัวเองอ่ะให้ดูอะไรตลกทุกคนไม่อยากดูตอนดิฉันแบบจีบผู้ชายแรกๆเหรอ เดี๋ยวดิฉันเอาให้ดู มันขึ้นเตือน Facebook มันขึ้นเตือน ตอนดิฉันจีบผู้ชายสมัยเมื่อ สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วจีบผู้ชายอยากดู
น่ารัก
skill การจีบผู้ชายไหม อยากดู skill การจีบผู้ชายไหม มาสองปีที่แล้ว <laughs> ถ้าอยากดูกดกาแฟก่อน ถ้าอยากดูกดสั่งกาแฟก่อนขอหนึ่งออเดอร์สุดท้าย เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าดิฉันแอลผู้ชายยังไง <laughs> นี่ skill skill นี่ skill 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 เออ จะทำยังไงให้ผู้ชายรู้ว่าเรา ว่าเราชอบนางก็ รัวไลค์ไปเลยค่ะ <laughs> สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว <laughs> สองปีที่แล้วอืมจบ จบนะคะเออ ปีนี้ปีอะไรอ่ะหก เออ เออนะ <laughs> นี่นี่อันนี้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 คุยกันแรกๆคุยกันแรกๆคุยกันแรกๆค่ะ คุยแรกๆ อืม
น่ารักนะคะ
<laughs> แรกๆแรกแรก แรกๆค่ะแรกๆนะ ก็จะมีการแบบ นิดนึง นิดนึงนะ เออ <laughs> ตลกอ่ะ ตลก ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยค่ะทุกคนช่วยกดหน่อยเดี๋ยวให้ดูของดีเดี๋ยวให้ดูอะไรตลกตลก <laughs> ตลกอ่ะขำตัวเองอ่ะให้ดูอะไรตลกทุกคนไม่อยากดูตอนดิฉันแบบจีบผู้ชายแรกๆเหรอ เดี๋ยวดิฉันเอาให้ดู มันขึ้นเตือน Facebook มันขึ้นเตือน ตอนดิฉันจีบผู้ชายสมัยเมื่อ สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วจีบผู้ชายอยากดู skill การจีบผู้ชายไหม อยากดู skill การจีบผู้ชายไหม มาสองปีที่แล้ว <laughs> ถ้าอยากดูกดกาแฟก่อน ถ้าอยากดูกดสั่งกาแฟก่อนขอหนึ่งออเดอร์สุดท้าย เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าดิฉันแอลผู้ชายยังไง นี่ skill skill นี่ skill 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 เออ จะทำยังไงให้ผู้ชายรู้ว่าเราว่าเราชอบนาง ก็ รัวไลค์ไปเลยค่ะ สองปีที่แล้ว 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 อืม จบ จบนะคะ เออ ปีนี้ปีอะไรอ่ะหก เออ เออ <laughs> นี่นี่อันนี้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 คุยกันแรกๆคุยกันแรกๆคุยกันแรกๆค่ะ
น่ารักนะคะ
คุยแรกๆอืม
พี่ก็น่ารัก พี่ก็น่ารัก
แรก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  แรกแรกๆค่ะแรกแรกๆนะ ก็จะมีการแบบ นิดนึง นิดนึงนะ เออ <laughs> ตลกอ่ะ